มีหิมะตกลงมาด้วยครับคุณผู้ชม
อันนี้คือ strap ครับ
Strap ครับ มีบอกเพื่อว่าสามารถเข้า Hello, this is our instructor.
It's a good student, both of them.
Yeah.
They are going well.
Sure. Привет. ส่วนร้านนี้ก็ร้านใหญ่ๆก็ต้องทำเองแล้วก็เสียค่า เช้าวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ สอง ของ Moscow Christmas Swing Dance Camp นะครับ เมื่อคืนก็มีปาร์ตี้แบบสนุกสนานเลย
มันมาแล้ว องค์มันลงมาแล้ว
ก็คือจริงๆ ผมลงเรียน Blue นะครับ เต้น Blue แต่ว่ามันมี Open Class ที่เราสามารถจะไปร่วมได้หมดทุกอย่างในการเต้นที่เขามีเปิดให้ Open Hello
สวัสดีค่ะ
<laughs> ครับไอไอที่มีตัวตัวเลขนี่คืออะไรครับ
ก็เป็นเบอร์ เพราะว่าเขาจะจดว่าเบอร์ไหน มันไม่
จะไปจะไปอะไรต่อ
จะไปเลเวลอะไร
อ๋อ เลเวลไหน
ใช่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 
Это правда, это важно. So please show your num- numbers to the windows.
เมื่อกี้นะครับก็ได้ไปเก็บบรรยากาศของการออดิชั่นไม่ว่าจะเป็นทั้งของ Main Track หรือว่าเป็นของคนที่เขาอยากร่วม Open Class อ๋อตรงนี้มีซ้อมมันด้วยครับ ผมไม่ได้ร่วมลงออดิชั่นใดๆเลยนะครับ เพิ่งมารู้ว่าถ้าจะลงแค่ beginner ก็ไม่จำเป็นต้องออดิชั่นก็ได้ ก็คือเข้า Open Class ได้เลย ดีครับ เพราะว่าคนที่เขาไปออดิชั่นนี่น่าจะกดดันพอสมควร ถ้าถึงตอนที่ผมต้องเข้าคลาสเรียนยังไง เดี๋ยวว่ากันอีกที
อันนี้คือ strap ครับ
Strap ครับ
อืม
มีบอกเพื่อว่าสามารถเข้า Open Lesson ไหนบ้างได้ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ ก็จะบอกว่าเข้าคลาสอะไรได้บ้างนะครับ การจะเข้าคลาสได้เนี่ยเขาก็ต้องมีการทดสอบที่ว่า audition audition ของ Open Class เนี่ยก็คือจะเป็นคลาสประเภท Open ชื่อก็บอก Open ก็คือใครเข้ามาเรียนก็ได้นะครับ แต่ทีนี้เนี่ย Open Class เนี่ยก็มีหลายเลเวลนะครับ มีเลเวล Advanced มีเลเวลเลเวลที่ชื่อว่า Intermediate Advanced ก็คือเป็นเลเวลที่อยู่ระหว่าง Intermediate แต่ว่าก็ก็อยู่ระหว่าง Intermediate กับ Advanced นะครับ อันนี้ก็ไปทดสอบแล้วก็ได้มานะครับ ตก Audition เนี่ยเราก็ยังไปเรียน Open Class ในระดับเลเวลล่างๆ เช่นพวก Beginner เป็นต้นก็เรียนได้
ก็ก็คืออย่างผมใช่ไหมครับ
ใช่ครับอย่างผมครับ
beginner คือไม่ต้องมี strap อะไรเลยหรือไม่ต้องไปออดิชั่นก็คือที่ไม่ออดิชั่นนี่กลัวว่าเดี๋ยวจะไปทำคนอื่นเสียด้วยนะครับ ถ้าเราไม่เก่งแล้วบังเอิญไปทำ follow ที่เขาอยากไปแบบขั้น
ใช่
สูงๆอะไรอย่างเงี้ยอืมตอนนี้มีเหตุการณ์เซอร์ไพรส์นะครับ
ใช่ใช่ใช่
อยู่ข้างนอกหน้าต่างนี้เลย ก็คือ มีหิมะตกลงมาด้วยครับคุณผู้ชม โอ้โห คืออย่างที่รู้ๆนะครับว่า Moscow เนี่ยไม่มีหิมะตก แต่ว่าตอนนี้มีหิมะตกลงมาแล้วครับ ซึ่งที่ที่ผมอยู่ก็อาจจะอยู่ห่างจากตัวเมืองหน่อยนะ ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ในเมืองเป็นไงบ้าง แต่ตอนนี้ครับที่นี่ครับ หิมะตกคือขาวโพลนเลยข้างหลัง อยู่ข้างนอกเริ่มหนาวแล้ว เดี๋ยวผมเข้าไปในห้องดีกว่า ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองนะครับ เป็นเวลากินข้าวกลางวัน ก็คือที่แคมป์นี้เขาจัดไว้ตอนบ่ายสอง เดี๋ยวไปดูกันว่าอาหารกลางวันเป็นยังไง เช้าวันที่สามที่อยู่ Russia ซึ่งวันนี้นะครับก็จะมีคนมาร่วมเต้นบลูส์ด้วยกันสามคนที่เป็นคนไทย มีพี่เมย์ มีผม แล้วก็มีพี่โดนัทมาแจมนะครับ
Just like the ones I used to know. Just like the ones I used to know.
Hello, this is our instructor.
It's a good student, both of them.
Yeah.
They are going well.
Thank you. คลาสเมื่อกี้ที่จบไปนะครับ ก็เป็นการเต้นบลูส์แบบลาตินบลูส์จะเป็นเรื่องของการใช้สเต็ปแบบ quick quick slow quick quick slow นะครับ คือบลูส์เต้นไม่ง่ายเลย นี่ก็เป็นบรรยากาศโรงแรมข้างนอกนะครับ ข้างในเขาก็ยังเต้นกันอยู่นะครับ ตั้งแต่มา Russia นะครับ คือแทบจะไม่เห็นแดดเลย ฟ้าไม่ค่อยเปิดด้วย แต่ว่าเมื่อวานนี้หนึ่งอย่างครับก็คือหิมะตกอย่างที่มีคลิปถ่ายไว้ แล้วมาวันนี้ครับ โอ้โห มีเรื่องเซอร์ไพรส์คือ มีแดดออกด้วยนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆ ที่ได้เห็นบรรยากาศวิวแบบหิมะขาวโพลนสวยๆ แล้วก็มีแดดออกด้วย ทำให้อากาศก็ไม่ได้แบบหนาวจนเกินไป แต่เท่าที่ดูก็คือจะประมาณลบหนึ่งนะครับ อากาศณตอนนี้ พื้นหิมะก็เดินแบบคือลื่นสุดๆไปเลย <laughs> ยิ่งถ้ามันแข็งๆนะครับ ก็ยิ่งเดินยาก ตึกที่พักในโซนนี้ก็ดูสวยดีเหมือนกันนะครับ เหมือนแบบเป็นที่พักตากอากาศ แต่ไม่รู้มีคนอยู่เปล่าทำไมมันดูโล่งๆผมก็ไม่รู้นะ โอ้ผมก็มาเห็นมีเด็กเล่นไอซ์สเกตนะครับ แล้วก็ฮอกกี้บนลานนี้ด้วยนะ ดูน่ารักดี ผมว่าผมเจอสถานที่ที่ผมจะมาแล้วนะ ไม่รู้ใช่หรือเปล่า เดี๋ยวลองเดินดูกัน ผมเข้ามาเจอร้านซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วนะครับ จะมาซื้อของกินเอาไปตุนที่ห้อง เพราะว่ามื้อเช้านะครับ เราไม่มี <laughs> ถ้าอยากจะกินก็คือต้องซื้ออาหารของโรงแรม ซึ่งมันก็แบบซ้ำๆเดิมเลยมาหาซื้อของกินที่ซูเปอร์ดีกว่าเอาไปตุนไว้ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่าผมจะซื้ออะไรไปกินบ้างดี เมื่อกี้ผมก็ไปเจอซูเปอร์ร้านเล็กๆมานะครับ มี <laughs> คุณป้าก็ดูน่ารักดีครับ เขายิ้มให้ <laughs> ปกติคน Russia จะไม่ค่อยยิ้มแต่คุณป้าคนนี้ยิ้มให้นะครับ ก็ไปได้เป็นมาม่ามาแทน แต่ผมว่าร้านเมื่อกี้ของมันน้อยไปหน่อย ผมจะไปลองไปดูว่ามีร้านร้านซูเปอร์ที่ไหนที่มีของเยอะกว่าโหอันนี้เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตอีกที่หนึ่งนะครับ มีของเยอะมาก
Rumi from from Korea.
Rumi from Korea.
Yeah, nice to meet you.
Nice to meet you, Rumi. <laughs> See you later at the camp.
Yeah, bye.
<laughs> เมื่อกี้รูมีนะครับ คนเกาหลีเขาบอกว่าคือถ้าฝาเป็นสีแดงเนี่ยคือเป็นพวกโซดานะครับ แต่ว่าถ้าเป็นฝาสีน้ำเงินก็คือน้ำดื่ม อืม อันนี้ผมก็เกือบไม่รู้แล้วนะ สีฟ้าเป็นน้ำดื่มนะครับ Hello.
Мне тоже, да?
<laughs>
<laughs> Давайте.
Давай.
Давайте.
Sure.
Привет. Что делать?
Привет. This one?
No лактоза.
Yeah, no lactose.
Да,
This one.
это
Ah, it's a
заменитель.
rice rice milk.
Да, видите? Вместо, вместо.
Нет lactose.
No лактоза.
Okay. Спасибо.
Пожалуйста.
เอาเป็นว่าผมไม่รู้ว่าอันนี้มันคือนมอะไรนะครับ แต่เดี๋ยวลองซื้อไปกินก่อนแล้วกัน ใครว่าคน Russia ไม่ยิ้มไม่เล่นด้วยนะครับ เมื่อกี้มี <laughs> เล่นกับกล้องด้วย น่ารักมาก ซื้ออะไรอีกดี มาหาของกินเล่นมั้งดีกว่า หาขนมไปกินเล่นกันนะครับ อันนี้อะไรไม่รู้นะครับ เหมือนมาการองชิ้นใหญ่ มันน่าจะหวานแน่นอน เดี๋ยวหาอะไรกินง่ายๆก่อนดีกว่านะครับ เวเฟอร์ไม่น่าจะกินยากอะไร <laughs> ไม่น่าจะเป็นรสชาติแปลกเกินไป ลองเอาคัพเค้กไปกินดูนะครับ ฮัลโหล <laughs> เดี๋ยวไปจ่ายตังค์ก่อนนะครับ ของหนักมาก ที่ Russia นะครับก็ร้านซูเปอร์ใหญ่ๆ จะต้องซื้อถุงพลาสติกนะครับ ถ้าจะต้องใช้ ถ้าไม่อยากใช้ก็ต้องเอาถุงมาเองนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะต้องมาเนี่ยแหละครับ ใส่ถุงเองนะครับ ผมว่าเหมือนที่ญี่ปุ่น เท่าที่ผมจำได้ตอนผมไปญี่ปุ่นก็ต้องมาทำอย่างนี้เอง แต่อาจจะแล้วแต่ที่อันนี้ผมว่าไม่มั่นใจนะครับ แต่ที่นี่ก็เป็นอย่างนี้ อย่างร้านเล็กๆเมื่อกี้ก็คือเขาก็ใส่ถุงให้ทำอะไรให้ ส่วนร้านนี้ก็ร้านใหญ่ๆก็ต้องทำเอง แล้วก็เสียค่าถุงพลาสติกด้วยนะครับ โอเค ได้ของแล้วผมว่าเรากลับกันดีกว่า
Kuzma.
Kushma K U C H M A
K U Z M A.
K U Z M A Kuzma and Rumi from Korea.
Rumi from Korea.
Yeah. This is Jackie from Beijing, right?
Yeah, yeah, yeah.
Thank you. Winnie Prosif, would you like to dance?
And uh, what country are you from?
Can you guess where I'm from?
Ah, Thailand?
Yes.
Really? <laughs> Are you coming here for what?
For study.
Really? Just here for, for this camp?
This camp. Yes.
Wow.
ตอนนี้ผมก็เจอของขวัญของผมแล้วนะครับ จากต้นคริสต์มาสต้นนี้